สารพันธรรมชาติ PODCAST
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สารพันธรรมชาติ PODCAST ครับ ท่ามกลางผืนป่าของประเทศไทย ยังมีสัตว์กีบคู่ชนิดหนึ่งที่สง่างามและเปราะบางอาศัยอยู่ นามว่าละองละมั่ง หรือ Rucervus eldii ซึ่งเป็นกวางขนาดกลางที่หลายคนเรียกสั้นๆว่าละมั่ง แม้ว่าตามความจริงแล้ว ละองจะหมายถึงตัวผู้ และละมั่งสำหรับตัวเมียและลูกที่ยังไม่โตเต็มวัยก็ตาม สัตว์ป่าสงวนผู้สง่างามชนิดนี้กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งครับ เสน่ห์และความโดดเด่นที่สุดของละองละมั่ง Rucervus eldii ซึ่งจัดอยู่ในวงกวางขนาดกลางที่มีน้ำหนักตัวผู้ถึง เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และมีความยาวลำตัวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร คงหนีไม่พ้นเขาอันงดงามของตัวผู้ ที่มีเอกลักษณ์โค้งไปด้านหน้า ก่อนจะแตกกิ่งชี้กลับไปด้านหลังคล้ายคันธนู จนได้ฉายาว่ากวางเขาคันศร ซึ่งยาวได้ถึง สอง เมตร และจะผลัดออกปีละครั้ง โดยเติบโตเต็มที่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ทำให้มันแตกต่างจากกวางชนิดอื่นอย่างชัดเจน นอกจากนี้ละองละมั่งยังโดดเด่นด้วยขนสีน้ำตาลแดงถึงน้ำตาลเข้มอันหยาบกร้าน ที่เปลี่ยนแปลงตามฤดู และลูกแรกเกิดจะมีจุดสีขาวทั่วตัว ซึ่งจะจางหายไปเมื่อโตขึ้นครับ ในอดีตละองละมั่งเคยกระจายพันธุ์ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ในทวีปเอเชีย ทั้งในประเทศไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม พม่า และภาคใต้ของจีน ละองละมั่งในโลกนี้แบ่งออกเป็น สาม ชนิดย่อย แต่ในประเทศไทยเราพบเพียง สอง ชนิดคือ ละองละมั่งพันธุ์ไทย หรือละองละมั่งอินโดจีน ซึ่งน่าเศร้าที่เคยสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติของไทยแล้ว และปัจจุบันเหลือเพียงประมาณ ยี่สิบ ตัว ส่วนอีกชนิดคือ ละองละมั่งพันธุ์พม่า Rucervus eldii ทามิน ที่ยังพอมีเหลืออยู่ราว ห้าสิบถึงหกสิบ ตัวตามแนวชายแดนไทยพม่า เมื่อรวมกันแล้ว ประชากรละองละมั่งในประเทศไทยมีเพียงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัว และทั่วโลกก็น้อยกว่า สองพันห้าร้อย ตัวเท่านั้นครับ ละองละมั่งเป็นสัตว์สังคมที่มักอาศัยรวมกันเป็นฝูงเล็กๆ ประมาณ ห้าถึงหก ตัว แม้ในอดีตเคยพบฝูงใหญ่ถึง ห้าสิบ ตัวก็ตาม โดยตัวผู้จะใช้ชีวิตอย่างสันโดษและเข้าร่วมฝูงเฉพาะช่วงฤดูผสมพันธุ์เท่านั้น ซึ่งพวกมันจะออกหากินในช่วงเช้าตรู่และพลบค่ำเป็นหลัก ตามทุ่งหญ้าโปร่ง ป่าเต็งรัง หรือป่าโปร่งใกล้แหล่งน้ำ ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการเคลื่อนที่ของเขาที่กางใหญ่ โดยมีอาหารหลักคือหญ้า ยอดไม้ พืชน้ำ และผลไม้ป่าต่างๆ รวมถึงสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือดินโป่ง ซึ่งเป็นแหล่งแร่ธาตุสำคัญสำหรับพวกมันครับ และในยามกลางวันจะพักผ่อนใต้ร่มไม้ อีกทั้งบางครั้งยังอาจพบพวกมันหากินร่วมกับสัตว์ใหญ่ที่แข็งแรงกว่าอย่างวัวแดงหรือกระทิง เพื่อเพิ่มความปลอดภัย วงจรชีวิตของละองละมั่งเริ่มขึ้นในช่วงฤดูผสมพันธุ์ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม ตัวเมียจะตั้งท้องนานประมาณ แปด เดือน หรือราว สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยสี่สิบ วัน และให้กำเนิดลูกครั้งละหนึ่งตัว ลูกละองละมั่งจะหย่านมเมื่ออายุได้ เจ็ด เดือน และเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี อายุไขโดยเฉลี่ยของละองละมั่งคือประมาณ สิบ ปีครับ แต่ก็น่าเศร้าครับที่บ้านอันโปร่งโล่งสบายของมันกลับกลายเป็นจุดอ่อนที่อันตรายที่สุด เพราะพื้นที่ป่าโปร่งและทุ่งหญ้า คือพื้นที่แนวหน้าที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการบุกรุกของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการทำเกษตรกรรม การตัดถนน หรือการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ที่เกิดขึ้นกับผืนป่า และนั่นก็นำเรามาสู่ประเด็นที่น่ากังวลที่สุดนั่นคือ สถานะในปัจจุบันของพวกมัน ในทางกฎหมาย ละองละมั่งได้รับการจัดให้เป็นสัตว์ป่าสงวน ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และยังอยู่ในบัญชีหมายเลขหนึ่งของไซเตส ซึ่งหมายถึงการห้ามค้าขายระหว่างประเทศโดยเด็ดขาด ในระดับโลก องค์กรเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ หรือ ไอ ยู ซี เอ็น ประเมินให้ละองละมั่งอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ หรือ Endangered อี เอ็น ซึ่งนับว่าน่าเป็นห่วงแล้ว แต่สำหรับประเทศไทยสถานการณ์นั้นวิกฤตยิ่งกว่าครับ ข้อมูลล่าสุดจากสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประเมินให้สถานะของละองละมั่งในประเทศไทย อยู่ในระดับใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง หรือ Critically Endangered หรือ ซี อาร์ ซึ่งเป็นขั้นที่อันตรายสูงสุดก่อนจะถึงคำว่าสูญพันธุ์จากธรรมชาติ แล้วอะไรคือสาเหตุที่ผลักดันให้พวกมันมาถึงจุดนี้ คำตอบมี สอง ปัจจัยหลักที่ชัดเจนครับ หนึ่ง คือภัยคุกคามจากการล่าอย่างหนัก ทั้งเพื่อเนื้อ เพื่อเขา หรือเพื่อการค้า และ สอง คือการสูญเสียและเสื่อมโทรมของแหล่งที่อยู่อาศัยที่พวกมันจำเป็นต้องใช้ในการดำรงชีวิต หลายคนอาจจะสงสัยว่า หากวันหนึ่งสัตว์ชนิดนี้หายไปจะเกิดอะไรขึ้น ในระบบนิเวศป่าโปร่งและทุ่งหญ้า ละองละมั่งมีความสำคัญในฐานะผู้บริโภคพืชขนาดกลาง ช่วยควบคุมปริมาณของพืชบางชนิด และในขณะเดียวกันก็เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของผู้ล่าในลำดับถัดไป การหายไปของพวกมันจึงหมายถึงการขาดหายไปของห่วงโซ่อาหารข้อหนึ่ง ซึ่งย่อมมีผลกระทบต่อความสมดุลของทั้งระบบนิเวศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วเราจะรักษาลมหายใจที่แผ่วเบานี้ไว้ได้อย่างไร แนวทางการอนุรักษ์ที่กำลังทำกันอยู่นั้น มุ่งเน้นไปที่การเสริมประสิทธิภาพการลาดตระเวน เพื่อปราบปรามการลักลอบล่า อย่างจริงจัง ควบคู่กับการปกป้องและฟื้นฟูพื้นที่ป่าโปร่งและทุ่งหญ้าที่เป็นบ้านของพวกมัน รวมถึงการสร้างความร่วมมือกับชุมชนรอบเขตป่า เพื่อสร้างแนวร่วมในการอนุรักษ์ เพื่อรักษาเผ่าพันธุ์นี้ไว้ ความพยายามในการอนุรักษ์จึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ปัจจุบันละองละมั่งที่พบในธรรมชาติส่วนใหญ่ล้วนมาจากการเพาะขยายพันธุ์โดยมนุษย์ เราได้เห็นความสำเร็จในการเพาะขยายพันธุ์ เช่น ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์สามารถผลิตละองละมั่งในหลอดแก้วได้เป็นครั้งแรกของโลก และสวนสัตว์เชียงใหม่ก็ประสบความสำเร็จในการเพิ่มจำนวนละองละมั่งพันธุ์พม่าได้อย่างน่าประทับใจ แต่มีอีกประเด็นหนึ่งครับที่น่าขบคิด มีการประเมินพบว่าในสังคมไทยปัจจุบัน ละองละมั่งอาจจะมีความผูกพันในเชิงวัฒนธรรม หรือความเชื่อไม่มากนักเมื่อเทียบกับสัตว์ป่าชนิดอื่น ซึ่งอาจจะเป็นเพราะความห่างไกลและความหายากของมัน ที่ทำให้ความผูกพันในอดีตเลือนหายไปตามกาลเวลา นี่จึงเป็นโจทย์ใหญ่ว่าเราจะสร้างความตระหนักรู้และความผูกพันนี้ขึ้นมาใหม่ได้อย่างไร เพื่อให้การอนุรักษ์ไม่ได้เป็นเพียงหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ แต่เป็นเรื่องของคนไทยทุกคน โดยสรุปละองละมั่งคือสัตว์ป่าสงวนที่งดงาม มีเอกลักษณ์ แต่กำลังยืนอยู่บนปากเหวแห่งการสูญพันธุ์ในผืนป่าของไทย โดยสาเหตุหลักจากการล่าและบ้านที่ถูกทำลาย การปกป้องพวกมันจึงต้องทำไปพร้อมๆ กับการฟื้นฟูบ้านของมันอย่างจริงจัง คำถามสำคัญที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปก็คือ เราจะผลักดันการฟื้นฟูระบบนิเวศทุ่งหญ้าให้เป็นรูปธรรม และสร้างกลไกให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการปกป้องบ้านของละองละมั่งอย่างยั่งยืนได้อย่างไร เพราะคำตอบของคำถามนี้ คือสิ่งที่จะตัดสินอนาคตของละองละมั่ง ว่าจะยังคงได้โลดแล่นอวดโฉมความสง่างาม ในพงไพรของไทยได้ต่อไป หรือจะเหลือไว้เพียงภาพและความทรงจำ สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบเนื้อหาที่เรานำเสนอ สามารถช่วยสนับสนุนช่องของเรา โดยการกดปุ่ม Subscribe หรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สารพันธรรมชาติ PODCAST